คุณเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะครับสามารถมีอายุยืนยาวได้ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างคนทั่วไป สามารถมีลูกได้ ไม่ใช่แค่เพราะยานะครับผมที่มีการพัฒนานะครับ แต่เป็นเพราะหัวใจแกร่งของคนด่านหน้านะครับ วันนี้ครับผมจิตอาสาคุณเนยครับจะมาพูดให้ฟังว่า HIV ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างดีครับ ก่อนอื่นครับให้คุณเนยแนะนำตัวสักนิดนึงครับรวมไปถึงทำไมถึงเลือกมาทำงานด้านนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนยค่ะ โชติกาโยธินตระกูลนะคะ เป็น Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เนยทำงานอยู่ที่มูลนิธิสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV ค่ะ อยู่ในส่วนของคลินิกปฏิบัติงานนะคะ คลินิกพริบตาแทนจรินศักดิ์คลินิกค่ะ ที่มาทำงานด้านนี้เพราะว่าต้องเท้าความเลยย้อนไปตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามีคนในในหมู่บ้านของเราอะค่ะ ถูกพูดถึงว่าเขาอะเสียชีวิตจากการเป็นเอดส์
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นคือยังเด็กเด็กมากเลยเด็กแบบเด็กอนุบาลเลยอะ
ครับ
แล้วก็จะได้รับการพูดถึงอยู่บ่อยๆว่า คือคนที่เสียชีวิตไปคนนั้นนะคือเขามีลูกแล้วลูกเขาจะเป็นรุ่นเดียวกับเรา เราก็จะรู้สึกแบบถูกพูดให้ถึงว่า
อืม
อย่าไปเล่นกับเด็กคนนี้ อย่าไปกินข้าวกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าด้วยความที่พอเป็นเราเป็นเด็กเราไม่รู้เรื่องเราก็รู้สึกว่าเออแบบคนอื่นไม่เล่นกับชีเลย เราสงสารเราก็อยากเล่นด้วย จนพอเริ่มโตมาค่ะ ได้เริ่มมาทำงานที่แรกที่สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย ตอนนั้นก็ไปเข้าค่ายก่อน
ครับ
เป็นค่ายชื่อค่ายว่าค่ายทักษะชีวิตพิชิตเอดส์
อา
มันทำให้ความคิดตั้งแต่เด็กที่เราเคยถูกปลูกฝังมา ตั้งแต่เราเป็นเด็กอนุบาลจนที่เราโตมาอายุ ยี่สิบ กว่าจนไปค่ายอ่ะ
ครับ
มันทำให้ข้อมูลต่างๆที่เรารู้มามันเปลี่ยนไป คือมันผิดทุกอย่างที่เรารู้มา
เปลี่ยน อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าการทำงานด้านนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดี เพราะว่ามันติดอยู่ในหัวเรามาตั้งแต่เด็กเลย ก็เลยเลือกที่จะทำงานที่นี่บ้านด้านนี้
อืม ครับผม แล้วสังคมทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยเข้าใจกันว่า HIV กับเอดส์ HIV กับเอดส์นี่มันต่างกันไหมครับคุณเนย
ต่างกันค่ะ ตัว HIV นะคะเป็นแค่เชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เข้ามาสู่ในร่างกายของมนุษย์ผ่านช่องทางต่างๆ
อืม
แล้วก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยลดน้อยลง
อืม
พอมนุษย์ของเราเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานไม่มีภูมิคุ้มกัน หรือมันต่ำลงมากๆแล้วอะค่ะ ก็จะไม่เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนต่างๆเกิดขึ้น ตรงนั้นเนี่ยถึงจะเรียกว่าเอดส์แต่ความจริงแล้วโรคเอดส์นะไม่มีนะคะ
อ๋อ โรคเอดส์ไม่มี
ไม่มีค่ะ คือพอละคนที่เสียชีวิตจากจากภูมิคุ้มกันที่ต่ำมากๆเนี่ยก็มาจากโรคติดต่อเอ่อมาจากโรคแทรกซ้อน
อา
อื่นๆอย่างเช่น
ครับ
เชื้อราในเยื่อหุ้มสมอง ปอดติดเชื้อวัณโรคปอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือแม้กระทั่งเชื้อราในจอประสาทตาเนาะมี พี บี ขึ้นตามตัวเป็นตุ่ม พีบี
อ๋อ
ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเสียชีวิตในตอนนั้น แต่ว่าไม่ได้มีใครเสียชีวิตจากเอดส์นะ
แล้วอย่างกรณีที่เขาบอกว่า อันนี้จะเสี่ยงติดเอดส์หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเสี่ยงติดทางไหนได้บ้างครับคุณเนย
การติดเชื้อ HIV นะคะอ่ะลองคุณนาฏคิดว่า HIV อ่ะติดจากอะไรได้บ้างใช้กรรไกรตัดเล็บด้วยกันติดได้ไหม
กรรไกรตัดเล็บอาจจะมีส่วนหรือเปล่า เพราะบางทีไม่ไม่แน่ใจ
ต่างหูถ้าสมมติว่าเนยขอยืมต่างหูมาเงี้ยคิดว่ามีโอกาสจะติดไหม
เป็น ก็ถ้ามันมีแผลมีอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีส่วนหรือเปล่า
เนี่ยค่ะตอนที่เนยบอกว่าตอนเด็กอ่ะเนยก็คิดแบบนี้จนโตขึ้นมาพอไปเริ่มไปเข้าค่ายอ่ะเราก็รู้ว่าช่องทางการติดเชื้อจริงๆมันเป็นยังไงไอ้ที่เนี่ยที่เราพูดกันมาเนี่ยคือมันไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อ
ครับ อ๋อ
HIV เลยนะคะ
อ๋อ
ช่องทางการติดเชื้อจริงๆมันมีแค่สามทาง
ครับ
หนึ่ง
ถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ
การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันอันนี้ทุกคนทราบกันอยู่แล้ว
ครับ
สองการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันย้ำว่าเข็มฉีดยานะคะเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่ามันมีหลายเข็มมากในโลกนี้สุดท้ายแล้วก็เกิดจากแม่สู่ลูก
อ๋อ อ่ะ แม่สู่ลูก
ตั้งแต่ตั้งครรภ์
อืมก็เรียกได้ว่าเราก็บางทีความคิดเนาะสมัยก่อนกับปัจจุบันนะครับผมมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยที่เราคิดเมื่อก่อนมันไม่ใช่นะ
อ๋อ
อย่างที่บางคนบอกว่าเอ๊ะอย่าไปใช้กรรไกรตัดเล็บอันเดียวกันนะมันไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะติดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากสมมุติว่าผมเกิดเสี่ยงติดขึ้นมาเราจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ต้องดูว่าความเสี่ยงนั้นมาจากอะไรถ้าเกิดว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดเข็มฉีดยาทิ่มตามส่วนต่างๆของร่างกายหรือมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันมาหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศมาอะไรเงี้ยค่ะความเสี่ยงที่ป้องกันได้เร็วที่สุดณตอนนี้ในปัจจุบันนี้นะคะก็คือทานยาเป๊ปก็คือหรือเรียกว่ายา
อ่า
พี อี พี
ยาอะไรนะครับ
ยาเป๊ปค่ะ
ยาเป๊ป
ใช่มันจะมียาอีกชื่อหนึ่งที่คล้ายๆกันคือ
อ๋อ
PrEP แต่ว่าอันนี้เอาความเสี่ยงก่อนที่เพิ่งเกิดขึ้นเนาะมันจะมีความเสี่ยงสองแบบความเสี่ยงที่เพิ่งเกิดขึ้นก็จะกินยาเป๊ปกินภายในเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงนับจากที่รับความเสี่ยง
อืม เจ็ดสิบสองชั่วโมง
สามวัน
สามวัน
แต่เราไม่นับเป็นวันนะอย่างสมมติว่าแบบ
อ่ะแล้วแล้วเราต้องกินช่วงไหนครับเช้าเย็นกลางวันอะไร
คือกินเม็ดเดียวยี่สิบแปดวันติดต่อกัน
อ๋อ
แต่ว่าก่อนจะทานยาเป๊ปได้เนี่ยเมื่อสมมติมีความเสี่ยงแล้วสมมติว่าเนยเพิ่งมีเซ็กส์มาเมื่อเช้าเก้าโมงแล้วถุงยางอนามัยมันแตกคือมันรู้ตัวอีกทีตอนที่ผู้ชายถอดออกมาแล้วแบบถุงมันแตกแล้วอะไรเงี้ยเนยก็ต้องรีบเข้ามาทานยาเป๊ปแต่วิธีการทานยาเป๊ปคือต้องตรวจเลือดก่อน
อ่ะ ครับ อืม อ๋อเราต้องไปตรวจเลือดให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะกระบวนการเนี่ยคือตรวจเลือดก่อนแต่ว่าตรวจเลือดเนี่ยผลเลือดต้องเป็นลบแต่ว่าผลเลือดที่เป็นลบเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเสี่ยงเมื่อเช้าเก้าโมงที่เนยพูดถึง
อ่า
ในตัวอย่างนะเออ
มันจะไวเกินไปใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะแต่มันจะเป็นความเสี่ยงต่างๆทั้งหมดก่อนหน้านั้นของเราที่เรามีเพศสัมพันธ์มาว่าเออผลเลือดของเราเน่ะเป็นปกติเป็นลบนะเพราะเพราะความเสี่ยงตรงนี้มันจะยังไม่ไม่เห็นมันจะต้องใช้เวลาฟักตัวของการตรวจเลือดอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ว่า
การฟักตัวนี่ประมาณกี่วัน
ถ้าในปัจจุบันนี้นะคะมันจะยี่สิบเอ็ดวันแต่ว่าด้วยน้ำยาเจนโฟที่ประเทศไทยเรามีอ่ะจริงๆสิบสี่วันก็ตรวจได้แล้ว
อืม ครับ สิบสี่วันก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ที่เราไปตรวจเนี่ยตรวจเพื่อให้เคลียร์ผลเลือดแล้วเราจะมาทานยาเป๊ปก่อนทานหนึ่งเม็ดยี่สิบแปดวันแล้วก็กลับมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเหตุผลที่ต้องทานภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเพราะว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้มันคือระยะฟักตัวของเชื้อ
อืม อืม
HIV
อืม
ถ้าเกิดว่าใครรับเชื้อ HIV เข้ามาในร่างกายแล้วอะค่ะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่ได้ทำไม่ได้ทานยา PEP เนี่ยนะคะ
อ่า
เชื้อมันก็จะฟักตัวแล้วก็จะเกิดการแพร่กระจายในร่างกาย พอเราไปตรวจก็จะเกิดการติดเชื้อ HIV เรียกว่าผลเลือดเป็น positive หรือเป็นผลบวก
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราลืมกินยา
ถ้าเป็นลืมกินยา PEP เนี่ยก็ให้ทานในเวลาที่เรานึกได้ทันที
อ๋อ
อย่างสมมติว่าตอนเราคุยกันไว้ใช่ไหมคะว่ายา PEP เนี่ยจะทานตอนสักเที่ยงตรงของทุกวันแต่ว่าเนยกลับเข้าบ้านไม่ทัน
อ่ะเที่ยง ครับ
กลับมาถึงบ่ายสองบ่ายสามเนยก็สามารถทานได้เลย แล้วก็กลับมาทานต่ออีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเหมือนเดิม
อืม เรียกได้ว่านึกได้ตอนไหนก็พยายามให้ไวที่สุด
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นยาป้องกันแบบฉุกเฉิน
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้ความเสี่ยงที่เราพูดถึงมาเนยบอกว่ามีสองแบบ มีความเสี่ยงที่เรารู้พฤติกรรมเสี่ยงของตัวเอง
ครับ อ่า
อย่างเช่นเนยเป็นคนรักสนุกชอบมีเพศสัมพันธ์อยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะเปลี่ยนคู่นอนอยู่เป็นประจำ
ครับ
อ่าเนยก็จะทานยาที่มีชื่อว่ายา PrEP
PrEP ต่างกับเมื่อกี้ อันนี้ PEP อันนี้ PrEP
ใช่เมื่อกี้ PEP มันจะเป็น พี อี พี ใช่ไหมคะคราวนี้จะเป็น
ครับ
พี อาร์ อี พี
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องยานะครับที่มีชื่อที่ใกล้เคียงกันมากเลย
ค่ะ
ก็คือ PEP
กับ PEP
กับ PrEP
PEP กับ PrEP นะคะ
PEP กับ
PrEP
PEP กับ PrEP
ก็อย่างนี้นะคะ คือตัวยา PEP เนาะมันเป็น PEP กับ PrEP เนี่ยมันเป็นตัวยาที่ทานก่อนและหลัง PrEP ทานก่อนมีความเสี่ยง PEP ทานหลังมีความเสี่ยง
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะชื่อย่อของมันนะคะที่มาจากชื่อภาษาอังกฤษเต็มๆเนี่ยตัว PrEP เนี่ยก็คือมาจาก pre ที่แปลว่าก่อนที่จะมีความเสี่ยงเนาะส่วน
Pre
PEP ข้างหลังเนี่ยมาจาก post ที่แปลว่าหลังจากการมีความเสี่ยงนะคะ
อืม
อย่างตอนแรกที่เราพูดถึงยา PEP ไปแล้วเนาะว่าต้องทาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คราวนี้ยา PrEP เนี่ยค่ะมันจะต้องทาน สองแบบ
อ่า
แบบแรกเนี่ยค่ะทานแบบรายวันแบบ daily นะคะ ก็คือจะต้องทานยาทุกวันตรงเวลาเหมือนกันเลย
ครับ
นะคะ ทานไปเรื่อยๆ อันเนี้ยไม่ได้จำกัดว่าจะ ยี่สิบแปด วัน คือจนกว่าเราจะรู้สึกว่า
ดีขึ้น
เราไม่เราตัวเราเองอะค่ะที่รู้ตัวเองว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงลดลงแล้วเราอาจจะหยุดการเปลี่ยนคู่นอนประจำแล้ว
อ่า
มีแค่คู่นอนคนเดียว
อืม
หรือเราคิดว่าตัวเราเองไม่ได้มีความเสี่ยงต่อการเกิด HIV ต่อร่างกายของเราแล้ว จากพฤติกรรมทางเพศ เราก็สามารถหยุดทานตัวยาตัวนี้ได้
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ว่าหลังจากทานยา PEP แบบ daily เนี่ยควรจะต้องทานก่อนอย่างน้อย เจ็ด วัน แล้วแบบพอเข้าวันที่แปดปุ๊บเนี่ยอยากสดอ่ะก็จะสามารถสดได้
อ๋อ
แต่ว่า PrEP เนี่ยจะป้องกัน HIV นะ จะไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ อย่าลืมว่าโรคทางเพศสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่ HIV AIDS มันมีซิฟิลิสหนองในหูดหงอนไก่เริมอะไรแบบ
อา
blah blah อีกมากมาย
แล้วแล้วอย่างการ Oral อย่างเงี้ยครับ มัน มันติดได้ไหม
รองเท้า E LINCHY YOUR HEIGHT YOUR POWER
Oral sex มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ถือว่ามีความเสี่ยงที่น้อยมากๆ แทบจะไม่เกิดการติดเชื้อจากการ oral sex เลย
แล้วการกลืนนะครับ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่ามันกลืนได้นะทุกคน
ถูกค่ะ มันมันกลืนได้ แต่ว่าการกลืนตรงนี้มันก็ไม่ได้มีใครบอกว่ากลืนแล้วจะต้องเกิดการติดเชื้อ HIV นะคะ การ oral sex เนี่ยปัจจัยหลักเออไม่ใช่ปัจจัยหลักสิ่งที่เราจะพบเจอบ่อยๆก็คือน้ำลายเนาะบางคนเนี่ย
อ่า
คนที่เป็นฝ่ายใช้ปากเนี่ยโอ้โหก็คือแบบเปื้อนเปื้อนลงมาแบบหมดเลยอ่ะเปียกปอนลงมาเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำลายใช่ไหมคะ
ครับ
HIV อะค่ะจะไม่ตัวเชื้อของ HIV นะคะจะไม่สามารถทนต่อสภาพความเป็นกรดเป็นด่างได้เอนไซม์ในน้ำลายเนี่ยก็เหมือนกันก็จะมีความเป็นกรดเป็นด่างทำให้แบบ
อืม
เชื้อ HIV อะค่ะจะไม่อยู่ในเขาเรียกว่าประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงพอที่จะทำให้คนที่รับเชื้อไปเกิดการติดเชื้อได้นะคะเรายิ่งการกลืนลงไปอะค่ะระบบทางเดินอาหารตั้งแต่คอลงไปเนี่ยค่ะจนถึงกระเพาะอาหารเนาะกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยเคยเป็นกรดไหลย้อนไหมคะมันมาถึงนี่เลยอะนั่นแหละกรดทั้งหมดเลยนะคะก็จะทำให้ตัว
อืม เคยครับบ่อยอ่า
HIV อะค่ะด้อยประสิทธิภาพลงแล้วก็จะไม่เกิดการติดเชื้อจากการกลืนไป
สนับสนุนโดยถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ รองเท้า E LINCHY YOUR HEIGHT YOUR POWER ปลาร้าเทยไทย คู่ครัวไทย คู่ครัวคุณปลาร้าเทยไทย นัวยืนหนึ่ง หมูฝอยเติมสุข อร่อยได้ทุกที่ เต็มรอยยิ้มได้ทุกคำ
จั่วติดพอดแคสต์โลกใหม่ใกล้ใจ จั่วติดจั่วติดฟังไปให้ถึง ทุกเรื่องจริงที่เราจะเลือกร่วมคิดร่วมคุยไม่เคยหยุดนิ่งพลังบวกนี้ ส่งไปทุกสิ่ง